안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง aespa กับเพลง Hold On Tight นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งเพลงประกอบภาพยนตร์ที่สาวๆ aespa เนี่ยได้มีส่วนร่วมในการร้องเพลงครั้งนี้ แล้วก็ปล่อยออกมาเนี่ยดูเหมือนจะถูกอกถูกใจแฟนๆ มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าแฟนอินเตอร์เองก็ตามนะครับ หลังจากที่ปล่อยเพลงออกมาได้ประมาณ 10 กว่าวัน Hold On Tight ของ aespa ในตอนนี้เนี่ยกลับมามียอดสตรีมพุ่งขึ้นอยู่ที่หลัก 900,000 สตรีมอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ปล่อยเพลงมานานแล้วประมาณ 10 วัน 11 วันได้ ยอดมาดีมากๆเลย แฟนๆ บอกว่าเพลงนี้เนี่ยมันดีแล้วก็เป็นเพลงที่เหมาะกับ aespa จริงๆ คิดถึงใครไม่ได้เลยถ้าหากว่าจะเอาคนอื่นมาร้องเนี่ยน่าจะไม่สามารถที่จะ present Hold On Tight นะครับให้ออกมาเป็นแบบฉบับนี้ได้ต้องเป็น aespa เท่านั้น ทางค่ายเนี่ยก็เลือกได้ดีด้วยนะครับที่จะรับงานนี้มาเพราะว่าเป็นเพลงที่เหมาะกับ aespa แล้ว และ aespa นั้นเนี่ยคอนเซปต์ก็เหมาะกับเพลงนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันส่งกันก็เลยออกมาดีมากๆ ยอดสตรีมตั้งแต่วันแรกนะครับจนถึงวันที่ 11 นั้นเนี่ยก็มียอดสตรีมที่แบบเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วก็มีลดลงไปบ้าง จาก 900,000 เป็น 800,000 700,000 800,000 สลับกันไปมานะครับ แล้วก็กลับมาขึ้นอยู่ที่หลัก 900,000 อีกครั้งในวันที่ 11 หลังจากที่ปล่อยเพลงมานั่นเอง แฟนๆ บอกว่านี่แหละคือยอดที่ดีมากๆ aespa นั้นนำเพลงนี้เนี่ยถ้าหากใช้เป็นเพลง comeback ก็น่าจะปังเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละนะครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เบิกทางให้กับ aespa นั้นเนี่ยได้โกอินเตอร์แล้วก็ตกแฟนคลับอินเตอร์ได้เพิ่มเข้ามาเป็นแฟนคลับหน้าใหม่นั่นเองสำหรับการ comeback ของ aespa นั้นเนี่ยในตอนนี้ยังไม่มีการรายงานเพิ่มเติมออกมาเลยจากทาง SM Entertainment นะครับแต่ว่าก็ถือว่ายังมีข่าวออกมาละกันสำหรับการ comeback ของ aespa ในครั้งใหม่ล่าสุดที่ใกล้จะมาถึงนี้แล้ว ยังไงมารอดูกันนะครับว่าจะมีรายงานเพิ่มเติมสำหรับข้อมูลการ comeback แล้วก็อัลบั้มใหม่ยังไงกันบ้างจากทาง SM ถ้ามีเพิ่มเติมเรานำมาแชร์แน่นอนนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ aespa เนี่ยชอบ Hold On Tight ของสาวๆหรือเปล่า ฟังกันบ่อยไหมนะครับ และเป็นยังไงกันบ้างกับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้เลย หรือว่าใครที่ดูภาพยนตร์มาแล้ว ชอบหรือเปล่าก็มาบอกกันได้นะครับ สนุกไหม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง